14 ตุลาคมได้มีโอกาสเดินทางมาที่หาดใหญ่ค่ะ เดินทางโดยสายการบินแอร์เอเชีย อันดับแรกท่านจะต้องเตรียม ประวัติการฉีดวัคซีนของท่านนะคะ เพราะว่าที่สนามบินดูด้วยค่ะ บรรยากาศบนเครื่องก็มีการเฝ้าระวังโควิดนะคะ เป็นที่นั่งที่เว้นหนึ่งที่นะคะ เพื่อจะได้เฝ้าระวังโรคโควิดนะคะ บนเครื่องคนเยอะไหม ไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าจะเป็นที่นั่งสลับกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ หาดใหญ่นะคะ ที่หาดใหญ่วันที่มาเนี่ย คนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาคงด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นมาธุระกันถึงจะเดินทาง ต้องเตรียมมาถึงที่สนามบินหาดใหญ่ ตอนนี้เขาดูอะไรบ้าง เขาดูประวัติการฉีดวัคซีนไม่ดูแล้ว ดูตั้งแต่ดอนเมืองแล้วค่ะ มาถึงที่หาดใหญ่เราจะต้องใช้โทรศัพท์เราสแกน QR code เพื่อกรอกประวัติของเรานะคะ เขาจะถามเกี่ยวกับใน QR code ของจังหวัดสงขลานะคะ เขาก็จะถามเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศ ทุกคนก็ต้องมาส่อง QR code เพื่อกรอกข้อมูล เขาจะถามเกี่ยวกับจังหวัดว่าเรามาจากจังหวัดไหน เราจะไปที่ไหนของสงขลานะคะ แล้วก็พักที่ไหนประมาณนี้ค่ะ เพื่อเป็นข้อมูลของจังหวัดเขานะคะ บรรยากาศของสนามบินหาดใหญ่ เปรียบเทียบกับเมื่อมาก่อนโควิดนะคะ ร้านปิดไปเยอะมากนะคะ ก็จะมีร้านให้สำหรับเราใช้บริการ เช่นร้านกาแฟนี่มีแน่นอนนะคะ ร้านอาหารก็มีบ้างนะคะวันที่ไป แล้วก็ส่วนใหญ่จะปิดนะคะ แต่ก็มีให้เราพอทานได้เผื่อใครอยากดื่มกาแฟนะคะ ก็มีคนนั่งดื่มกันบางตานะคะ ไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูเกี่ยวกับการเดินทางจากสนามบินหาดใหญ่ไปจุดเป้าหมายของเราคือที่สงขลานะคะ ตรงแถวหาดสมิหลานะคะ ตรงนี้ค่ะป้อมยามหรือป้อมดูบัตรนะคะ สีฟ้าๆเนี่ยค่ะ เรามารอรถตรงนี้เลย ลืมบอกนะคะ จะเดินทางโดยรถสองแถวคันสีฟ้าๆเนี่ยมายืนตรงนี้ค่ะ ตรงป้อมยามสีฟ้าๆหรือป้อมที่สำหรับตรวจบัตรเนี่ยค่ะ เนี่ยรถมาแล้วเนี่ยแหละค่ะ รถสีฟ้า อยู่ข้างหน้าเลย ก็สอบถามกันนิดหน่อยเพื่อไม่เคยมาไม่เคยนั่งรถนะคะ หาข้อมูลหน่อย บนรถสองแถวเราก็มีเพื่อนร่วมทางหนึ่งคนเป็นน้องผู้หญิงนะคะ หน้าตาสวยสดใสเลยนะคะ น้องก็จะไปที่ พัทลุงนะคะ ถ้าจำไม่ผิดวันนั้น ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ หอนาฬิกานะคะ เป็น หอนาฬิกานี่คือสถานที่จอดรถตู้เขาเรียกสายใหม่นะคะ มันจะมีสายใหม่กับสายเก่า เราไปหาดสมิหลาเราจะไปทางสายใหม่นะคะ น้องเขาก็มาต่อรถตู้เพื่อเดินทางต่อนะคะ ก็ได้มิตรภาพดีๆระหว่างทางนะคะ ก็ คุยกันถึงการเดินทาง น้องเขาเคยเรียนที่นี่อะค่ะ ที่สงขลา ก็จะชินกับเส้นทางมากกว่าเรา
บ๊ายบาย
ต่อไปเราเดินทางต่อนะคะ ที่หมายคือหอนาฬิกาค่ะ หอนาฬิกาที่หาดใหญ่เป็นสถานที่ จอดรถของรถตู้สายใหม่นะคะ ที่ไปนะคะ รถตู้สายใหม่จะจอดตรงนี้ แต่สอบถามสายเก่าสายใหม่เขาก็จอดตรงนี้เราต้องดูดีๆนะคะ ถึงแล้วค่ะ รถสองแถวค่ารถ 30 บาทค่ะ ต่อไปเราจะเดินทางโดยรถตู้เพื่อไป สงขลานะคะ
คนไหนคนขับรถ
ระหว่างการเดินทางครั้งนี้นะคะ เรามีเพื่อนร่วมทางด้วยค่ะ เป็นคุณลุงนะคะเขานั่งรถสายนี้ประจำเลย
ถ้าเป็นแท็กซี่ 250
เพราะว่าเขาต้องมาทำงานในตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ ก็ได้ความรู้ว่าการเดินทางเนี่ยนะคะ มีรถตู้ ตอนนี้มีรถตู้อย่างเดียว รถสายอื่นไม่มีนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ค่ารถตู้ 34 บาท ถูกมาก นะคะ ถ้าสมมุติเราจะกลับเข้ามาที่หาดใหญ่ก็มีท่ารถตู้ที่สงขลาเหมือนกันนะคะ ก็ไปตรงท่ารถตู้ได้เลยนะคะ จะมีท่ารถตู้สำหรับเดินทางมา ที่นี่ ทุกวันนะคะ ครึ่งชั่วโมงออก1คันนะคะ ที่คุณลุงบอก
เมื่อก่อนโควิดนี่ร้านเยอะที่มาโอ้ร้านหายไปหมดเลย
ตอนนี้เราก็รอรถ ที่จะ ได้เวลาที่จะออก
มาสองครั้งหาดใหญ่
ประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ที่จะออกจากท่านี้ก็
ร้านหลายร้านเลย
รอผู้โดยสารท่านอื่น คุณลุงบอกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนตั้งแต่สถานการณ์โควิดนะคะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นคนมาเลมาเที่ยวที่หาดใหญ่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวหาดใหญ่นะคะ เขาจะ คนไม่ค่อยเยอะ ถึงแล้วค่ะ ที่พักใกล้หาดสมิหลา ก็เป็นการเดินทางอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ดูว่าเป็นรายละเอียดในการเดินทางมา หาดใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ